สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องผู้เข้ามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official เมื่อนี้ อ่าแม่ยายจื้นได้มาเขตทั้ง จังหวัด มหาสารคามนี่ก็คือฝายอีกฝายหนึ่งเดี๋ยวแม่ยายจื้นสิพาลงไปซองมึงจะเข้า เออไปเบิ่งว่าข้าเจ้าเฮ็ดอีหยังกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เป็นต่างงานตาเป็นประตูน้ำพี่น้อง เออประตูน้ำสำหรับพี่น้องผู้มักหาอยู่หากิน พี่น้องมัก มาซิดเบ็ด ผู้เคยไปเคยมา เออนี่ก็คือประตูน้ำอีกหมองหนึง เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ พระเจ้าเปิดน้ำแล้วพี่น้อง น้ำ บรรยากาศดีพี่น้องบรรยากาศดี สำหรับพี่น้องผู้มักซิดเบ็ดเด้อ มาเลยมาเลย ให้พี่น้องได้เห็นกัน น้ำไหลแล้วพี่น้องน้ำไหลแล้วเพิ่นเปิดประตูน้ำแล้ว เออ ตั้งนี่กับพระเจ้าตีเบ็ดป่าอีแปง เบ็ดตะชากแน่ เป็นประตูน้ำ จากน้ำพองไหลลงมา อืมไม่ใช่จื่นสิร้องสิปรากฏจังเว้นเบิง ว่ามันสิกินหรือบ่กินแต่ว่าไม่ใช่จื่นสิพาไป ถามเบิ่งก่อนว่าเขาเจ้าเฮ็ดอีหยังกันเนาะ นี่ละพี่น้องลงมาจากผู้นั่นแล้ว โอ้น้ำไหลดวดดวด ผู้หาอยู่หากิน สำหรับพี่น้องผู้มักสิปรากฏเด้อเมื่อแรง มาได้มาได้ เออสิปลาขาวอีแปง สิปรากฏ โอ้ เปิดประตูน้ำแล้วพี่น้องเปิดหนึ่งสองสามสี่ห้า หกช่องเปิดเบิดเลย ปาดโธ ถือเบ็ดหยังคุณแม่
ฮะ
ถือเบ็ดให้ถือแห
ถือกันดัง
ดัง
ดังอันตรงตรงคนต้น
โอ้อันอันพ้นโดดใช่นั่นบ่
ว่าอันโดดใจพุ่น อันนี้ยายดึงขึ้นเอาเสียกดึง
เอาเชือก
เดี๋ยวเดี๋ยวสิดึงขึ้นเลยบ้าง
นี่แม่ใส่อยู่ใส่นี่
นี่
ว่า ปลาได้ที่รัฐเป็นโลพุ่นติแม่
เอาบาทได้บาทบ่นะ
โอ้เขาเอิ้นปลาหยังกับปลาขาวอีแป้งนี่ปลาขาวคือล่ำ
ปลาขาว
ปลาขาวหน้าเฮาเนาะ
เออปลาขาวซอย
ปลาขาวซอยโอ้เอ้า อยู่ใส่ละตรงแม่
นั่นละ
คืออยู่ในน้ำจังสั้น
เอออยู่สั่นละ
โอ้
ขึ้นในเบิ้งเดี๋ยวเจ้าขึ้นในเบิ้ง
เอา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 ขึ้นให้เบิ่งดูแม่ ว้าย อยู่ทางบ้านนั่น เพื่อนบ้านผมแหละพระเจ้าเฮ็ดเป็นหอยไว้ละมันโดดใส่เดี๋ย
นั่นหอยสั่น
โอ้นั่นหอยอันอันอันนี้ปล่อยไปเลยแม่นบ่เนี่ย
ดึงขึ้น
โอ้
ไว้ดึงขึ้นนะ
เอาเอาลองเฮ็ดเบิ่งดู เบิ่งวิธีการเฮ็ด
ไปพุ่น
อืมแป๊ดน้ำไหลแห้ง
เอาไปพุ่นเลย
จ้าจ้าเอาเอาเอา คุณคุณแม่เราเห็ด นี่คืออีกวิธีหนึ่ง
อันนี้ยังนี่ อันไทยออกคลิปออกกันสิ
จ้าถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ้ง
ไทยออกช่องไหนล่ะ
ช่องยายจื้นลำเพลิน Official เด้อ ป๊าด
นั่นเห็นบ่
ป๊าด
นั่นเห็น
โอ้ มันละเป็นจังซี่
ต้องอันซ้อนอีสานหรือต้องหยัง
ช่องยายจื้นลำเพลิน Official
โอ้ยายจื้นเปิ้น
จ้า ยายจื้นลำเพลิน Official
เออ อ๋อ
มึงที่ไหนพี่น้อง
อันว่างหันแม่นอัน ว่างหันแม่นอ่อนซ้อนอีสานไทย
อ๋อออสันนิสานมาจิ๋วนึงค่ะนะ
ว่างหันเด้อ
โอ
มาไทยเอายายนี่ละ
้ จ้า
เอาคนคนนั่นละแต่ว่าต้องต้องของยายนี่ละ
โอ้นี่แหละพี่น้อง นี่ก็อีกวิธีหนึ่งจับปลา เออ
หลายวิธี
หลายวิธีท่านเป็นตรงจังสันเอาหอยไว้มันสิโดดขึ้นแม่นบ่
แม่นเรื่องอะไร
เออ บัด
คนเจ้าแม่เพิ่นเนี่ยฟังฟังนั่นเพิ่นเอาลงอยู่แม่นสิ
โอ้ บ่ โอ
เพิ่นเอาลงห้น่อยหน่อยเพิ่นบ่เอาลงหมดเพิ่นผู้เฒ่า
โอ้
เพิ่นว่าเพิ่นไงมันบ่เอาลงหมดที่มือ
จ้า
นี่แหละมันก็มีมือนี่แหละฮะลังมือก็บ่มีมือนี่ของ มือนี่จงมีป่าอยู่แต่ทุกมือก็บ่มีหรอก
โอ้ โอ้มื้อนี้ปลาขึ้นเนาะ
แม่นมันเพิ่นเปิดน้ำ ก็ได้ขึ้น
โอ้
อันน้ำหน่อยๆก็บ่ค่อยมี อ่าพอได้ยังไงล่ะ
อืมโอ้ยได้เท่าละสำนี่มันดีแล้วแม่
เออ แม่นลูก แจ้ก็พอได้
โอ้
เพราะว่ามือมันได้ก็เอาสักก้อนว่าจะเอา
จ้า
เออ
เอาเอาลงไปอีกอีแม่
เอาลง
เอาไว้โดนบันไดนี่
ฮะ
เอาไว้โดนบันได
ก็โดนแล้วเอาลงอันนั้นขึ้นรถละ
โอ
มันจะมัน้ไหลเข้ามา
นั่น
เอาจะมันหยับเข้ามาเอาขึ้นรถ
นี่ นั่นเบิ่งที่ละพี่น้อง อืมเอาถิ่มลงไว้เลย น้ำพัดมันก็สิเงื่องขึ้นเองแม่นบ่
เอาก้อนหินท่วงดัก
โอ้ก้อนหินท่วงดากไว้น้ำเลิกบ่คุณแม่นี่
โอ้ยก็เลยท่วมหัว
โอ้ยมองอ่างเนี่ย
ท่วมหยังพุ่นละล่ะ
เราฟากไปนั่นมีหินบ่ฮะเนี่ย
นี่
เราเป็นอ่างฮอดใสคุณแม่ อ่างที่เพิ่นเฮ็ดเป็นต้อหม้อไว้น่ะประมาณ
มาคนนั่งนี่ฮอดสุดหินไหม หินข้ามหินน่ะข้ามหิน
โอ้เป็น
เขายืนอยู่นั่น
เป็นข้อหม้อน่ะ
เออไปหานั่นเราไปพูดกับเป็นดินทราย
โอ้แล้วมันเดินเดินมองนี่หินหลายมันบ่
เออหินเป็นพื้นปูนจังสิพื้นปูนจังสิ
โอ้เป็นพื้นปูน
ที่ที่ที่เพิ่นเฮ็ดงานน่ะเพิ่นเทปูนไปฮอด พูดเราฮอดมองมองหินสุดนั่นแหละ
โอ้
ฝากไว้พวกนั้นมีแต่ดินทรายหอยมันยังได้แล้ว
จ้า โอ้
เดี๋ยวมองมันเลิกแต่มองมันเลิกก็มีแต่หนีไปหอทันละ
เอา จ้า
แล้วเขาเลิกก็บ่เลิกปานใด
สำหรับ จ้าสำหรับพี่น้องผู้มักซิดเบ็ดเด้อ
เออ
เออเพิ่นเปิดได้จากมือแล้วคุณแม่
เขาก็เปิดบ้านนี่
เปิดน้ำมือว่านนี่พี่น้องคุยเสือกเด้อ
คือสิเบ็ดน่าลงเดี๋ยวเขาก็มาละ
จ้าจังน้อยเขาเจ้าก็มายกเบ็ดกระชากกันแล้ว เออช่วงนี้ก็มามือแรงก็พี่น้องสนใจก็มาดังได้มาเดินทางเดี๋ยวนี้พี่น้องเดินทางเดี๋ยวนี้น้ำเปิดได้สองมือแล้ว
มาไม่ได้ดอกน้ำหน่อยอยู่ส่งเบ็ดได้ลงวันได้
โอ้ช่วงน้ำหน่อยช่วงเป็นนรกว่าท่านได้
เออ
แต่ว่ากับช่วงนี้ก็ตีป่าอีแป้งแน่ไอ้เงี้ยนาดินแน่ปรากฏแน่นะเนาะ เอาคือว่า
นั่นคนส่ง
ยายจืนมาบอกข้าวบอกนั่นโอ้
คนส่งเบ็ดอยู่นั่นมันอยู่
อันนั้นปลาย้อนตัวนั้น
มาตามคนส่งเบ็ด
บ่นี่แหม่คนได้ปลาย้อนนี่ กินยา
บาทเลยก็ย้อนบาทไปนะคะ
โอ้ สั่นแล้ว เปิดน้ำเลยเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องผู้สนใจทางคุยเชือกเด้อบ้านคุยเชือกเด้อ อ่า อ่อนซ่อนน้ำไหลแล้วพี่น้องเดี๋ยวไม่ได้เจื้อนกะจังน้อยเสี่ยวเบ็ดมาลง ลองลองเบิ้ง กูน่ะไฟทั้งคุณรถแมคโครเขาเจ้ากะ อ่ากวาดพักอีโลกพักโจกออก ทำความสะอาดขุดลอกคลอง ห้ามทุกพี่น้องคุณน่ะ เออคนเฮ็ดประตูน้ำจะเปิดวัดห้องหกบานเลย เอ้าคุณแม่ดึงขึ้นอีกแล้วเดี๋ยวยายเจือนจะพาไปเบิ้งอีก เป็นไหนจานี่ จานี่ก็ได้คือเก่า บุ้ย
ของไหมนะของนะ
เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง นานพี่น้องพี่น้องอ่อนซ่อนอ่อนซ่อน นี่นะ ป๊าด โอ้ย เบิดมือนี่บ่ต้องเอารถยู่น้ำมาเด้อ แต่นี่ไปหาคำนั่น
มันก็ไม่ได้ปานนั้น
ว้ายคำมันได้ปะเนี่ยบ่ต้องเอารถยู่น้ำมาเอาปิกอัพมาเลยบาทเนี่ย
เออ ตกตัดบาทแน่
อ๋อเฮ้ยนี่แหละพี่น้องวิถีชีวิตวิถีการทำมาหากิน
คือตัดบาทหนึ่งบาทห้าลังบาทมันก็บ่ถึง
เอ่อทุกวิถี เออห้าลังบาทก็บ่ถือห้าลังสองบาทก็ถือเนาะ
เออ มันมาเป็นมันมาเป็นบาท
เอา เออไม่ใช่จืนผ้ามาเบิ่งแล้วให้เพิ่นเฮ็ดให้สู้เบิ่ง
ไม่ใช่เจื้อนสิเนี่ย
จ้า
นี่สิไม่ใช่เจื้อนอ่ะ
นี่ล่ะไม่ใช่จืนนั่นน่ะ
เอาหน้าออกให้เบิ่งหน้าไปเบิ่งแต่ในทีวีแท้
โอ้ยมันบ่เป็นตะเบิ่งตอนเนี่ย
เบิ่งแต่ในทีวีแท้บ่เบิ่งดีแท้
ตอนนี้บ่ทันเป็นตะเบิ่งดอกจะเฝ้าเบิ่ง
โอ้ยเจื้อนแล้ววะตีเนี่ย
จ้าไม่ใช่จืนมาทาย
ไปไปไสเนี่ยอัน
อันที่ไปสาวน้อยที่ไปสาวน้อย
อันอันตู้มือนี่ สาวน้อยเป็นประแพง
จ้าเพราะว่าเพิ่นมี
ไปอยู่หันเบิดสิพ่อใหญ่แหลมมูนั่น
แมนอยู่หันละพอดีมาแวะเบิ่ง
โอ้
ว่าเขาเจ้าเป็นจังไดน้ำเปิดไฟสันดอก
โอ้โอ้นี่แหละที่ยายจื้นน่ะที่
จ้าจังน้อยก็เจียว
ยายแหลมยายย่องตายเลยสิ
จ้าจังน้อยก็เจียวเบ็ดมาซีดประกวดร่องเบิ่งยังกังเว้นห้ามันกินสันดอก
เออ พากันเบิ่งแต่ในทีวี
จ้า
เบิ่งดีตลก
โอ
มกม้วนดี
เบิ่งที่พี่น้องยกสองบาท
เออ
ที่เครื่องถังสีน้อยแล้ว
เออ
อืมเป็นจังสัน
บ้านเกิดเมียงนอนอยู่ไสข่อยถามได้ยายจื้นน่ะ
อยู่อุดรพุ่นละครับ
โอ้ ตอนนี้อย่าแหลมอยู่บ้านไหนฮะ
อยู่เมืองเลย
ฮะเขาเพิ่นแม่งเลยสิเขาแหลมผู้ใดกันเว้าเดาว่า
จ้า เดี๋ยวนี้เราเป็นคนสาแก้วได้เมียอยู่สาแก้ว
เมียนั่นแล้วอยู่แต่เมียเก่า
อยู่เมืองเลย
เมียตายสันยังไปเอาไหม
บ่
โอ้ว่าตายก็เอาไหมดอก
วาย
เอาเจ้าข่อยผ้าข่อยเว้ามันบ่ออกกันนี่เจ้าเหลือ
ฮะออกบ่เป็นหยังดอก
<laughs>
เป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติ
ไปพอเจ้ามันจะว่าไปออกคนยังแหลมจะไม่ได้ยินสิว่า
จ้า โว้ยเราบ่ว่าจะดอก
หามึงมาไปเว้าอีหยังกูเพราะว่าสิ <laughs>
เอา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 
ยายก็มาเฮ็ดตามภาษาสำหรับบ่มีผู้เฮ็ดให้กิน
เอาไปใช้เบิดละครอบครัวนั่น
บ่มีดอกอันลูกกัน
เอา บ่
ลูกก็ไปเอาลูกเอาเมียเขาก็หนีไปอยู่บ้านอื่นพุ่น
จ้าวังหนึ่งหันเพิ่นมาเพิ่นมาซื้อบ่
มันมาซื้อ
โอ้เพิ่นขายโลเท่าไหร่ปลาขาวนี่
ขายเพิ่นนั่นขายเพิ่นนั่นสามโลร้อย
โอ้สามโลร้อย นั่นพี่น้อง
มันอยู่กับหม่องกับปอก็เลยขายจังซี่ละ
อืม จ้าเบิ่งดู
สิไปล่ำใส่ละมื้อแรก
อ่า มือแรงบ่มีงานดอกสิไปหาหมู่หาพวก แล้วว่าวันที่สิบเอ็ดสิบสองจ้าเขาเจ้าเขาเจ้าสิเฮ็ดอันนั้นตัว
ถ้าโควิดเนาะ เฮ็ดอะไร
เขาเจ้าสิเฮ็ดเป็นอ่าอ่อนยังก็แมวล่าแล้วก็เฮ็ดเป็นไร่สดให้คนเบิ่งทั้งโทรศัพท์ซื้อบัตรจ้า โอ้ดีอกดีใจพี่น้อง อ่ะยัง
โลกไปเบิ่ง
อืมเดี๋ยวจังสิกลับมายกมาเบิ่งยกอีก เบิ่งอีพอแล้วสิเด็ดก่อนได้บ่พอ
พอแล้วพอ
โอ้สิเมียห้ำ เอาสิปรากฏมันสิบ่กินบ่ยังกังเว้นเนี่ย
คนบ่ติดครับเพิ่น
แม่นบ่
ครับ
เดี๋ยวสิมาลองเบิ่ง <laughs> ถ้าขีดจะข้าวก่อนเดี๋ยวเสียวมาลองเบิ่ง โอ้ นี่สิเมียห้ำ อันนี้กระชากพี่น้องเออบางเทื่อป่าใหญ่ติดคนนี้มันธรรมดาเด้ โอ้ นี่นะ เตรียมการไว้เอาสู้สู้กันไป ให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่ง น้ำไหลแห้งนะพี่น้องเปิดเบิดทั้งหกบาน ท่านพี่น้องอยากมาซีดเบ็ดหรือว่าอยากมาหาอยู่หากินเขตทั้งบ้านคุยเชือกเด้อ เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดได้สองมือแล้วว่าฉันว่า <laughs> เอาซิดปรากฏน้ำมือตัวนี่ เอาลองเบิ้งเดี๋ยวยายจืนเสือลงมา นี่แหละครับบรรยากาศอู้ เอา มาหอดมองใกล้กันแล้วเอาแม่ยกขึ้นมาให้ลูกเบิ้งอีกด้วย เป็นจังไง อืมตาที่สามเนี่ย
นี่คือเก่า
ไม่ต้องตัดต่อพี่น้องเอาแบบสดๆเลย เออเอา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 เต้นดงๆบุ้ยนี่แหละพี่น้อง
โอ้โหเอ้ย ของดังของ
เอาโอนบาทนี่เป็นโล่เลย
ยายก็แหงเมีย
อ่ะเอาบ่เมื่อยดอกหาอยู่หากิน เอออ่อนช้อนพี่น้องอ่อนช้อน
อยู่กับหลานหน่อยสองคน
เออ
พ่อแม่เขาไปหาทำงานพละ
เออธรรมดา
ไปไปกับไปไปไปพ่อวิทย์กับพ่อกินพ่อพ่อใส่เศร้าละ
เออ นี่พี่ละพี่น้องเอาเอาขึ้นมาอีกเอาบาทละโลบาทละโล
แต่ว่าแม่ก็ว่า
อันซ่อนอันซ่อน
คันว่านี่กันขึ้นมาหาปลาน้ำแม่นี่เพียงว่า
จ้าโอ้ เนี่ย นั่นพี่น้องโอ้ยอ่อนซ่อน
เป็นตะมันบ่
เป็นตะมันเป็นตะมัน
ที่เราย้ายกับบืนอยู่ที่ละมันหลาย
จ้า
เออ
โอ้ยเนาะตอนซ่อนเลย
เออ อันน้ำมันมามีนี่โอ้
ยามบ่มีก็อึดอยากคือว่านั่นล่ะ
ยแต่น้ำมีนี่ขนาด จังน้อยกันน้ำขึ้นนี่กับพองเขาทกเบ็ดนะลูกป่าไง
บ่
เบ็ดเป่า
โอ้
แล้วก็เอาอย่างแน่ไม่ตักไม่อย่างสารพัดละ
เออ เต็มสะพานนี่แหละจี
เต็มสะพาน
บ่มีฮอดมองยืนอ้าว
นี่
สำหรับพี่น้องคลิปนี้เอาไว้สมีสกอนจังพ่อพ่อกันคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอย่างนั้นพี่น้องค่อยติดตามชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official นะพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเอาให้พี่น้องมีความสุขกับการรับชมสุขสดชื่นสมใจหวังเป็นของพี่ของน้องอย่าลืมกาแฟเสด็จกาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟสมุนไพรยี่สิบเก้าชนิดให้การสนับสนุนยายจื้นเอามาขายอยู่ด้วยพี่น้องต้องการกะโทรมาเบอร์ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า เก้า ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า เก้า ตามนั้นแหละพี่น้องเดี๋ยวแม่จื้นจะมาลองสิเบิ่งว่ามันสิกินบ่โชคดีมีความสุขสวัสดีจ้า